ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ที เอช เอ ซี เปิดตัวทูตอนุญาโตตุลาการคนแรกของประเทศไทย สร้างการรับรู้ต่อการระงับข้อพิพาททางเลือกก่อนขึ้นชั้นศาล นายภสิทธิ์อัศววัฒนาภรณ์ผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการกล่าวว่าปัญหาความขัดแย้งสำคัญประการหนึ่งของสังคมและผู้ประกอบการในประเทศไทยคือการขาดความรู้ความเข้าใจในการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ถูกต้องโดยท้ายที่สุดจุดจบของปัญหากลายเป็นคดีความและเรื่องราวต้องไปอยู่ในชั้นศาลทำให้เสียเวลาเสียเงินเสียชื่อเสียงและเสียความสัมพันธ์โดยทางสถาบันได้เล็งเห็นถึงปัญหาของสังคมและผู้ประกอบการในการเข้าถึงข้อมูลและการรับรู้ต่อการระงับข้อพิพาททางเลือก ที เอช เอ ซี จึงได้ทำการแต่งตั้งให้มาร์คศิวัฒน์จำลองกุลทูตอนุญาโตตุลาการคนแรกของเมืองไทยเพื่อเป็นตัวแทนในการสร้างความรู้ความเข้าใจต่อการระงับข้อพิพาททางเลือกของสถาบันเพื่อช่วยยุติปัญหาโดยไม่ต้องผ่านชั้นศาลและยังเป็นการรักษาความสัมพันธ์ทำให้ยังสามารถดำเนินชีวิตและธุรกิจร่วมกันต่อไปได้ในอนาคตทั้งนี้ทางสถาบันอนุญาโตตุลาการเป็นสถาบันที่ให้บริการด้านอนุญาโตตุลาการและประนอมข้อพิพาทในระดับสากลการให้บริการด้านข้อพิพาทของสถาบันนั้นครอบคลุมข้อพิพาททางด้านแพ่งและพาณิชย์โดยเจ้าหน้าที่สถาบันที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในหลากหลายอาชีพเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและมุ่งหาทางออกร่วมกันตามที่คู่พิพาทต้องการ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เน้นสร้างทีมค้าออนไลน์ยุคใหม่สนับสนุนการค้าภาพรวมรับมือช่วงโควิดนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดการอบรมอีคอมเมิร์ซและสัมมนาเศรษฐกิจทันสมัยการค้าก้าวไกลไปกับดิจิทัลที่จังหวัดสตูลว่า การค้าออนไลน์หรือ อีคอมเมิร์ซ ทวีความสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะในยุค New Normal ที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า รูปแบบทางการค้าต้องปรับเปลี่ยน เพราะโลกมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเดินทาง ไปค้าขายสินค้าทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ จึงต้องมีระบบใหม่เข้ามาแทนที่ คือระบบการค้าแบบออนไลน์ การค้าทางดิจิทัล โดยการค้าแบบออนไลน์สามารถดำเนินการได้ทั้งการค้าขายในประเทศและต่างประเทศการค้าสมัยก่อนเราใช้ระบบออฟไลน์หรือ onsite แต่ช่วงโควิด สิบเก้า ไม่สามารถทำได้ ต้องใช้ระบบออนไลน์เข้ามาแทน แต่มีระบบใหม่ที่เรียกว่าระบบไฮบริดหรือระบบผสมผสานที่ใช้ทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ของประเทศไทยเป็นต้นแบบนวัตกรรมทางการตลาดนี้เป็นประเทศแรกๆของโลกโดยกระทรวงพาณิชย์สามารถจัด Exhibition ทางการค้า แสดงให้ผู้ขายเห็นผ่านจอ เจรจาตกลงทำความเข้าใจเรื่องคุณภาพ การส่งมอบและการทำสัญญาทางออนไลน์ได้ ซึ่งมีหลายประเทศนำระบบนี้ไปใช้ โดยเมื่อวันนี้มีการอบรมการค้าออนไลน์จำนวน สี่ กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มสภาเด็กและเยาวชนสตูล อบรมเยาวชนรุ่นใหม่ให้มีความรู้เรื่องการค้าระบบอีคอมเมิร์ซ และเป็นผู้บริหารต่อไปในอนาคตโดยจัดให้เป็นโครงการปั้น Gen Z ให้เป็น ซี อี โอ มีหลักสูตรให้ความรู้เบื้องต้นในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจใหม่ที่ใช้ระบบดิจิทัล เรียนรู้การส่งออก การทำสัญญาระหว่างประเทศ การบริหารจัดการบัญชีสต็อก เป็นต้น โดยภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีสามารถอบรมไปแล้วเกือบ สองหมื่น คน กลุ่มผู้ประกอบการสินค้าในชุมชน กลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวชุมชน โดยใช้สินค้าฮาลาลและบริการต้องเป็นบริการแบบฮาลาลเป็นจุดขายและกลุ่มผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจทั่วไป รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีปิดโรงพยาบาลสนามแล้ว พร้อมเปิดให้นักศึกษากลับเข้าเรียนปกติในเทอมสองกลางเดือนพฤศจิกายนนี้
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกล่าวว่าขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยได้ทำการปิดโรงพยาบาลสนามสำรองที่รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ภายในโรงยิมเนเซียมของมหาวิทยาลัยแล้วเนื่องจากจำนวนผู้ป่วยลดลงอย่างต่อเนื่อง จากการที่ภาครัฐมีการปรับเปลี่ยนนโยบายให้แก่ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบ Home Isolation หรือการดูแลตัวเองที่บ้าน โดย สอง สัปดาห์สุดท้ายก่อนปิดโรงพยาบาลสนาม มีผู้ป่วยเหลือเพียง ห้า คนเท่านั้น ทั้งนี้จากการเปิดโรงพยาบาลสนามตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน มีผู้เข้ารับการรักษารวมกว่า หนึ่งพั พันสามร้อยแปด ราย หลังจากการปิดโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยได้ทำความสะอาด ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่องสัปดาห์ละสองครั้ง ปิดโรงยิมเพื่อระบายอากาศ เผาทำลายเตียงกระดาษตามระบบขยะติดเชื้ออย่างถูกวิธี รวมถึงปิดพื้นที่บริเวณโดยรอบจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีแผนที่จะเปิดภาคเรียนที่สองกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยให้นักศึกษากลับเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยตามปกติ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทำการสำรวจการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้นักศึกษากรอกแบบฟอร์มส่งกลับมายังมหาวิทยาลัยพบว่าจำนวนนักศึกษาที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งมีทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คน ครบสองเข็มแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสี่ คนยังไม่ฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบแปด คน และไม่ประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ซึ่งมหาวิทยาลัยจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้นักศึกษาได้ทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุด ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
ธุรกิจฟื้นตัว บสย.ค้ำทะลุ สองแสนล้านบาท หนุนจ้างงานกว่า สองล้านราย นางวสุการวสารสวัสดิ์ รักษาการผู้จัดการทั่วไป บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.เปิดเผยว่า ผลดำเนินงานค้ำประกันสินเชื่อระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อนุมัติค้ำประกันสินเชื่อทุกโครงการ รวมวงเงินกว่า สองแสนล้านบาท และอนุมัติหนังสือค้ำประกันสินเชื่อหรือ แอล จี จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบหก ฉบับ สร้างสถิติค้ำประกันสินเชื่อสูงสุดในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ก่อตั้งบสย.รอบ สามสิบ ปี ก่อให้เกิดสินเชื่อในระบบ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท คิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เท่า สร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ สี่จุดหนึ่งสาม เท่าของวงเงินค้ำประกัน คิดเป็นมูลค่า แปดแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ก่อเกิดการจ้างงานจำนวน สองล้านห้าหมื่นหกร้อยหกสิบเอ็ด ราย แบ่งเป็นการรักษาการจ้างงานจำนวน หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ราย และการจ้างงานใหม่จำนวน สามแสนแปดหมื่นสามพันสี่ ราย โดยมีภาระค้ำประกันสินเชื่อ ณ ไตรมาส สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกแสนสี่พันเจ็ดสิบหก ล้านบาท คิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงค้างสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ในระบบ และคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า จี ดี พี เอส เอ็ม อี รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สพฐ.เตรียมแยกสำนักวิชาการรองรับการจัดตั้งสถาบันพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้ นายอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่าตามที่นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงนามในระเบียบกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการเตรียมการจัดตั้งสถาบันพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเข้าสู่กระบวนการนิติบัญญัติของรัฐสภาซึ่งได้กำหนดให้มีสถาบันพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้เป็นหน่วยงานของรัฐในกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีฐานะเป็นนิติบุคคลที่ไม่เป็นส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินหรือรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณและกฎหมายอื่นนั้นเรื่องดังกล่าวยังเป็นเรื่องของอนาคตแต่หากร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติได้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการและได้กำหนดโครงสร้างของสถาบันพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้ไว้ในพระราชบัญญัติดังกล่าวด้วยก็จะมีงานด้านวิชาการที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.โดยตรงดังนั้นระหว่างนี้สพฐ.จึงอยู่ระหว่างการเตรียมตัวรอดูว่ารูปแบบของสถาบันพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรเพื่อจะได้วางแผนและเตรียมการโอนย้ายบุคลากรสพฐ.เตรียมความพร้อมแบ่งแยกงานของสำนักวิชาการว่าจะมีงานด้านใดบ้างที่จะต้องไปอยู่กับโครงสร้างใหม่รวมถึงบุคลากรคนใดที่มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถและมีความถนัดที่อยากจะออกแบบหลักสูตรการเรียนการสอนประสงค์จะถ่ายโอนไปยังสังกัดสถาบันพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้ก็พร้อมปรับอัตรากำลังไปให้ทั้งนี้ไม่มีความกังวลว่าอนาคตโครงสร้างของสพฐ.จะเล็กลงเพราะเชื่อว่าเนื้องานของสถาบันพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้ยังต้องทำงานเชื่อมโยงข้อมูลกับสพฐ.อยู่รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งชุดสืบสวนออนไลน์ทั่วประเทศดูแลคดีเงินหายจากบัญชีด้านปปง.เปิดศูนย์ฮอตไลน์ประสานอายัดบัญชีคนร้าย พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผบ.ตร.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือ พี ซี ที เปิดเผยความคืบหน้าและแนวทางในการแก้ปัญหาเบื้องต้นให้กับผู้เสียหายที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกคนร้ายถอนเงินจากบัญชีธนาคารและบัตรเครดิตว่าหลังจากมีการประชุมหารือร่วมกันระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยกสทช.ปปง.กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำนักรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติและสมาคมธนาคารไทยสรุปผลการประชุมดังนี้ หนึ่ง ธนาคารจะรับผิดชอบผู้เสียหายเองโดยจะคืนเงินให้กับประชาชนที่เสียเงินไปภายในห้าวันนับแต่ธนาคารรับทราบเรื่องและจะรวบรวมพยานหลักฐานร้องทุกข์กับบช.สอท.โดยผู้เสียหายไม่ต้องมาแจ้งกับตำรวจเองแต่หากผู้เสียหายได้แจ้งความไว้ก่อนแล้วตำรวจจะประสานโดยตรงกับธนาคารเอง สอง ปปง.จะเปิดศูนย์ฮอตไลน์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ประสานงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างพนักงานสอบสวนกับธนาคารในการอายัดบัญชีคนร้ายเพื่อป้องกันการยักย้ายถ่ายเทเงินในบัญชี สาม กสทช.จะประสานข้อมูลกับผู้ให้บริการเครือข่ายเพื่อช่วยการสืบหาข้อมูลคนร้ายได้เร็วขึ้น สี่ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจะเป็นเจ้าภาพหลักในการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนผ่านทุกช่องทางเพื่อรู้เท่าทันพฤติกรรมคนร้ายและจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับทุกหน่วยงานในการแก้ไขกฎเกณฑ์และวิธีการเพื่อให้ทันกับรูปแบบอาชญากรรมมากยิ่งขึ้น ห้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยศูนย์ พี ซี ที เป็นเจ้าภาพหลักบูรณาการร่วมกับบช.สอท.และศูนย์ พี ซี ที นครบาลตำรวจภูธร หนึ่งถึงเก้า ในการรวบรวมติดตามและเร่งรัดการดำเนินคดีจากทุกพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยจะมีการตั้งชุดสืบสวนสอบสวนออนไลน์แต่ละจังหวัดเพื่อช่วยสนับสนุนข้อมูลพนักงานสอบสวนด้วยปัจจุบันคดีที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางออนไลน์ทุกรูปแบบผู้เสียหายสามารถแจ้งความกับพนักงานสอบสวนท้องที่ใดก็ได้ทั้งนี้หากพบเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ซี ที ดอท โพลิส ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือที่สายตรง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 เฉพาะเวลาราชการ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมอนามัยย้ำประชาชนร่วมงานบุญออกพรรษาต้องคุมเข้มเว้นระยะห่างลดการแออัด นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่าวันทำบุญออกพรรษาในแต่ละปีประชาชนยังคงนิยมไปวัดทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยงต้องระมัดระวังตนเองเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นกลุ่มเปราะบางและมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายจึงอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมาให้ลูกหลานใช้สื่อออนไลน์ในการเข้าร่วมกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุแทนการเข้าวัดเช่นการฟังเทศน์การปฏิบัติธรรมและพิธีกรรมทางศาสนาแบบออนไลน์หรือการบริจาคปัจจัยผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อลดการสัมผัสกับธนบัตรเหรียญหรือสิ่งของบริจาคต่างๆและลดจำนวนผู้เข้าร่วมในพิธีกรรมทางศาสนาสำหรับวัดและกลุ่มประชาชนทั่วไปยังขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัดทั้งสามด้านคือด้านที่หนึ่ง COVID Free Environment สิ่งแวดล้อมปลอดภัยควบคุมการเข้าออกมีจุดคัดกรองและจุดบริการล้างมือด้วยน้ำหรือสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลพร้อมจัดให้มีหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยใช้ระยะเวลาในการจัดงานให้สั้นที่สุดด้านที่สอง COVID Free Personnel ผู้จัดงานหรือเจ้าภาพผู้ประกอบพิธีหรือผู้นำพิธีและพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาการจัดงานควรได้รับการฉีดวัคซีนครบอย่างน้อย สิบสี่ วันหรือกรณียังไม่ครบ สอง เข็มให้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี เอ ที เค ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการจัดงานหากเคยติดเชื้อโควิดและรักษาหายแล้วในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนต้องมีใบรับรองแพทย์โดยไม่ต้องตรวจ เอ ที เค หรือวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำด้านที่สาม COVID Free Customer ให้ผู้เข้าร่วมงานไม่เกินร้อยละห้าสิบของพื้นที่จัดงานสำหรับสถานที่ปิดและร้อยละเจ็ดสิบห้าสำหรับสถานที่เปิด รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงพาณิชย์ชี้เศรษฐกิจไทยมีสัญญาณบวกจากการส่งออกความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวดีขึ้นนายรณรงค์พูลพิพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนคกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยความเคลื่อนไหวของราคาสินค้าและค่าบริการที่เปลี่ยนแปลงไปในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาโดยอ้างอิงจากข้อมูลที่ใช้ในการจัดทำข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคโดยเปรียบเทียบราคาสินค้าและบริการ สี่ร้อยสามสิบ รายการใน เจ็ด หมวดที่จำเป็นต่อการครองชีพได้แก่ หนึ่ง หมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ สอง หมวดเครื่องนุ่งห่มและรองเท้า สาม หมวดเคหสถาน สี่ หมวดการตรวจรักษาและบริการส่วนบุคคล ห้า หมวดพาหนะการขนส่งและการสื่อสาร หก หมวดการท่องเที่ยวการอ่านและการศึกษา และ เจ็ด หมวดยาสูบและเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ เปรียบเทียบในราคาปีฐานและคำนวณอัตราการเปลี่ยนแปลงเป็นอัตราเงินเฟ้อทั้งนี้อัตราเงินเฟ้อล่าสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนขยายตัว หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราที่ไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่นการที่ประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกว่าค่าครองชีพสูงขึ้น ทั้งที่เงินเฟ้อทั่วไปอยู่ในระดับไม่สูงมากนัก อาจจะมีสาเหตุจากค่าใช้จ่ายในสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิด กับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันสูงขึ้น เช่น กับข้าวสำเร็จรูป ก๋วยเตี๋ยว ข้าวราดแกง อาหารเช้าและอาหารตามสั่ง รวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิงที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นอย่างไรก็ตามกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายและมาตรการเพื่อดูแลราคาสินค้าและบริการอย่างสม่ำเสมอ ขอให้ประชาชนมั่นใจในเรื่องเสถียรภาพราคา ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณชัดเจน ที่บ่งชี้ว่ากำลังอยู่ในภาวะเงินเฟ้อ เงินฝืด หรือความซบเซาทางเศรษฐกิจ ในทางตรงกันข้ามมีสัญญาณทางบวกจากทั้งการส่งออกและความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ปรับตัวดีขึ้นตามลำดับ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สตช.เตรียมพร้อมดูแลความปลอดภัยการจราจรของประชาชนช่วงวันหยุดยาว ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกหญิงสิริกุล กฤษพิทยาบูรณ์ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษรวมถึงการเลื่อนวันหยุดราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการประกาศวันหยุดประจำภูมิภาคหรือภาคกลางโดยได้กำหนดในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมพร้อมกันทั่วประเทศ สำหรับในส่วนของภาคกลางได้มีการประกาศเพิ่มวันหยุดประจำภูมิภาคเพิ่มอีกหนึ่งวัน คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากเป็นวันหยุดราชการต่อเนื่อง คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางออกต่างจังหวัดเพื่อกลับภูมิลำเนา หรือไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงสั่งการไปยังทุกหน่วยในสังกัดที่เกี่ยวข้องให้เตรียมความพร้อมในการดูแลและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร จัดสายตรวจดูแลความปลอดภัยบ้านที่อยู่อาศัยและสถานประกอบการต่างๆที่ปิดทำการเพื่อป้องกันอาชญากรรม ปฏิบัติงานตามสถานที่ต่างๆหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญพร้อมประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อปฏิบัติตนตามข้อกำหนดออกตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สามสิบห้า รวมถึงการเตรียมความพร้อมในการเดินทางตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทางเนื่องจากในบางพื้นที่ยังมีปัญหาน้ำท่วมขังบนพื้นผิวการจราจร รวมถึงการดูแลสุขภาพของผู้ที่เดินทาง โดยเฉพาะผู้ขับขี่ควรมีการพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่ หรือโดยสารตลอดการเดินทาง อีกทั้งเน้นย้ำในการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยสามารถสอบถามการจราจรได้ที่สายด่วนตำรวจทางหลวง หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงพาณิชย์ย้ำห้างสรรพสินค้าเติมสต็อกตรึงราคาสินค้าบรรเทาภาระค่าครองชีพประชาชน นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า หลังจากได้ประชุมหารือร่วมกับกลุ่มผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคและขอความร่วมมือให้ตรึงราคาสินค้าเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพประชาชนนั้น ได้มีการหารือการประชุมติดตามสถานการณ์การจำหน่ายสินค้าร่วมกับห้างค้าปลีกค้าส่งร้านสะดวกซื้อและห้างท้องถิ่นพบว่าปริมาณสินค้ามีเพียงพอและการจัดส่งสินค้าก็เริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติขณะนี้ยังไม่มีปัญหาการจัดส่งสินค้าไปยังสาขาที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมส่วนด้านความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่กลับสู่สภาวะปกติพร้อมกันนี้ได้ย้ำให้ห้างร้านต่างๆจัดเพิ่มสต็อกสินค้ากลุ่มอาหารและของใช้ประจำวันที่นิยมจัดใส่ชุดถุงยังชีพเพิ่มขึ้นและต้องมีการจำหน่ายเพียงพอรวมทั้งให้เตรียมสินค้าและแผนการจัดส่งให้พร้อมนอกจากนี้ขอความร่วมมือให้ห้างตรึงราคาสินค้าและจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายในสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพของประชาชนซึ่งทางห้างสรรพสินค้าต่างๆยินดีให้ความร่วมมือโดยได้จัดสินค้าหมุนเวียนจัดกิจกรรมลดราคาต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามหากพี่น้องประชาชนพบเห็นการฉวยโอกาสหรือจำหน่ายสินค้าแพงเกินสมควรแจ้งมาได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับบริษัทสกาล่าสกรีนแอนด์ดิจิทัลจำกัด
รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิชัย จันทร์มณี รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ พร้อมด้วยอาจารย์ณภัทร ยศยิ่งยง คณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ลงนามความร่วมมือ กับบริษัท สกาล่า สกรีน แอนด์ ดิจิทัล จำกัด ภายใต้วัตถุประสงค์ในการร่วมมือกันส่งเสริมและสนับสนุนเครื่องมือการจัดการความรู้ การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้านวิชาการ การวิจัย การพัฒนาหลักสูตร การฝึกอบรม การสัมมนา การประชุมทางวิชาการ การพัฒนาอาจารย์ บุคลากรสายสนับสนุน ตลอดจนนักศึกษา และกิจกรรมทางวิชาการอื่นๆ เพื่อขับเคลื่อนสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ฐิติรัตน์ แสงบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน
โรงรับจำนำกรุงเทพมหานครขยายเวลาตั๋วรับจำนำบรรเทาความเดือดร้อนประชาชน นายชวินเสรีนาครองปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าสำนักงานสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครหรือโรงรับจำนำกรุงเทพมหานครขยายระยะเวลาตั๋วรับจำนำตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้สามารถทำธุรกรรมได้จนถึงวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเยียวยาให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งนี้ประชาชนที่มีตั๋วรับจำนำของสถานธนานุบาลตามวันที่ดังกล่าวข้างต้นจะได้รับสิทธิ์ทันทีโดยไม่ต้องติดต่อเพื่อขอใช้สิทธิ์แต่อย่างใดทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครหรือโรงรับจำนำกรุงเทพมหานครทั้งยี่สิบเอ็ดแห่งหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ถึง สี่ ในวันราชการระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาหรือที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช พี เอ ดับเบิลยู เอ็น ช็อป ดอท แบงค็อก ดอท จี โอ ดอท ที เอช และแฟนเพจ Facebook สถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครโรงรับจำนำกรุงเทพมหานคร รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี